สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูมลค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน อยู่บ้านเรียนออนไลน์ สนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่คุณครูจะทำการสอนในวันนี้นะคะ ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สามในเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ เรามาทราบเกี่ยวกับจุดประสงค์นะคะในการ จัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้กันก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสามารถอธิบายนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้ และสามารถเปรียบเทียบนะคะวัฏจักรชีวิตของสัตว์กับสัตว์บางชนิดได้ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปนี้นะคะครูมลมีวิดีโอนะคะแสดงวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดหนึ่งมาให้พวกเราได้รับชมค่ะ บอกใบ้นิดนึงนะคะ เป็นสัตว์ที่พบได้ทั่วไป มีปีก สีสันสวยงามค่ะ จะเป็นสัตว์ชนิดใดนั้นไปรับชมและรับฟังคำบรรยายพร้อมๆกันเลยค่ะ
วงจรชีวิตของผีเสื้อระยะที่หนึ่งคือระยะที่เป็นไข่ค่ะ ผีเสื้อจะวางไข่บนใบไม้ ใช้เวลาฟักเป็นตัวหนอน สามถึงห้า วันค่ะ ต่อมาระยะที่สองคือระยะที่เป็นตัวหนอน หลังจากที่ตัวหนอนฟักออกจากไข่แล้ว จะกินเปลือกไข่ของตัวเอง และใบไม้เป็นอาหารค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะคะ จากนั้นเข้าสู่ระยะที่สาม คือระยะดักแด้ ระยะนี้จะหยุดกินอาหารเป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ มันจะปล่อยใยออกมาพันรอบๆตัว ถือเป็นช่วงที่อันตรายที่สุดค่ะ เพราะมันจะอยู่นิ่งๆตลอดเวลา แต่ใช้การพรางตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนั่นเอง ระยะสุดท้ายคือระยะที่สี่ ดักแด้กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงาม และมีประโยชน์มากมาย เช่น ช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้ และทำให้พืชสามารถสืบพันธุ์ได้ต่อไปค่ะ
ค่ะ วิดีโอก็ได้จบลงแล้วนะคะ นักเรียนคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ หรือวงจรชีวิตของผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ ผีเสื้อนะคะ เมื่อทำการวางไข่ ไข่จัดเป็นระยะการเจริญเติบโตระยะที่หนึ่งนะคะ ไข่เกิดการฟักตัวออกเป็นตัวหนอน คือระยะที่สอง และหนอนปล่อยใยนะคะ ออกมาพันตัวเองกลายเป็นดักแด้ คือระยะที่สาม และตัวเต็มวัยแหวกดักแด้ของตัวเองออกมา ถือเป็นระยะที่สี่ค่ะ แต่เอ นักเรียนสงสัยเหมือนครูไหมคะว่า สัตว์อื่นๆบนโลกใบนี้เนี่ย มีการเจริญเติบโตและแบ่งระยะเหมือนกับผีเสื้อไหมนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ โดยหนังสือเรียนที่เราใช้นะคะ เราจะใช้หนังสือเรียน วิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เป็นชุดแม่บทมาตรฐานของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะ ค่ะ ในหน้าบทที่สองนะคะ จะอยู่ในหน้าของหน้าสามสิบแปด เรื่องที่สองนะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วยกันพิจารณาเนื้อหาในหน้าสามสิบแปดนะคะ ในหน้าสามสิบแปดนี้นักเรียนสังเกตเห็นสัตว์ในภาพ คือสัตว์ชนิดไหนบ้างคะ มีหนอน มีแมลงเต่าทอง มีผีเสื้อ มีไก่ใช่ไหมคะ และเมื่อโตเต็มวัย สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า สัตว์ที่นักเรียนเห็นในหน้าสามสิบแปดนี้ต่างมีวัฏจักรชีวิตของตนเองอย่างไรบ้าง มาดูในหน้าสามสิบเก้านะคะ หัวข้อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ในความหมายวัฏจักรชีวิตของสัตว์ คุณครูจะย่อให้ฟังนะคะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตและสืบพันธุ์มีลูกหลานเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปได้ในช่วงการเจริญเติบโต สัตว์ทุกชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง บางชนิดเปลี่ยนแปลงมาก บางชนิดเปลี่ยนแปลงน้อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ ในการแบ่งรูปแบบวัฏจักรชีวิตของสัตว์ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองแบบ พิจารณาจากการออกลูก แบบที่หนึ่งคือ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ แบบที่สองก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวค่ะ
ค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจวัฏจักรชีวิตของสัตว์ได้อย่างคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปนี้ครูก็มีกิจกรรมนะคะ น่าทดลองทำมาให้นักเรียนได้ลองทำดูค่ะ อยู่ในหน้า สี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นการโยงจับคู่นะคะ เอ่อ ระหว่างลูกนะคะ กับตัวแม่ที่เป็นตัวเต็มวัยค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่หน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว สามารถดำเนินการส่งครูได้ในภายหลังค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนในเนื้อหากันต่อไปดีกว่าค่ะ ค่ะ เอ่อ เมื่อสักครู่ครูได้อธิบายไปแล้วว่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นมีการแบ่งออกเป็นสองแบบ พิจารณาจากการออกลูก ซึ่งมีลักษณะของการออกลูกได้สองแบบ ก็คือมีแบบออกลูกเป็นไข่กับออกลูกเป็นตัวใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองช่วยครูยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ ว่าสัตว์ที่มีการออกลูกเป็นตัวและออกลูกเป็นไข่ได้แก่ตัวอะไรบ้าง ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่สัตว์ออกลูกเป็นไข่กันดีกว่านะคะ เวลาที่นักเรียนไปสวนสัตว์กับครอบครัวไปกับเพื่อนหรือไปกับคณะครูเวลาทัศนศึกษาครูมั่นใจว่านักเรียนจะต้องพบเจอสัตว์เหล่านี้ผ่านหูผ่านตานักเรียนแน่นอน ถ้าเป็นกลุ่มที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมีอะไรบ้างคะ มีจระเข้ มีนกเพนกวินนะคะ นกกระจอกเทศนะคะ เป็นนกที่ตัวใหญ่มาก ไข่ก็ใหญ่มากนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวได้แก่อะไรบ้างนะคะ เอ่อ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่กลุ่มสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีอะไรบ้าง มีทั้งสัตว์บกนะที่อาศัยอยู่บนบกแล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำ อย่างสัตว์บกก็จะมีอะไรคะ ลิง ตระกูลลิงนะคะ กอริลลานะคะ ถ้าอยู่ในน้ำก็มีโลมานะคะ มีอะไรอีกนะคะ มีจิงโจ้นะคะ ที่มีถุงหน้าท้องเอาไว้ เอ่อ ให้ลูกเขาเข้าไปอยู่นะคะ ค่ะ งานสุดท้ายที่ครูจะให้นักเรียนได้ลองทำดูนะคะ ก็จะเป็นใบงานเรื่องการออกลูกของสัตว์นะคะ ให้นักเรียนจับคู่ระหว่างตัวแม่เต็มวัยกับตัวลูกนะคะ ซึ่งสัตว์ในหน้านี้ก็คือจะแบ่งออกเป็นสองประเภท สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กับสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว นักเรียนพิจารณาและโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปคุณครูจะขอสรุปเนื้อหาในหน้า สี่สิบสอง สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ นะคะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้น มีความหมายคือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์แต่ละชนิด ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดมีระยะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่แตกต่างกัน บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทั้งหมด สาม ระยะ บางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างทั้งหมด สี่ ระยะ เรามาแบ่งกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่จะมีวัฏจักรชีวิต สอง แบบ คือวัฏจักรชีวิตแบบ สาม ระยะ กับวัฏจักรชีวิตแบบ สี่ ระยะ วัฏจักรชีวิตแบบ สาม ระยะกลุ่มที่หนึ่ง ก็คือฟักออกจากไข่ แล้วมีลักษณะคล้ายพ่อแม่ เช่นไก่ จิ้งจก งูปลา กลุ่มที่สอง เมื่อตัวอ่อนฟักออกจากไข่ ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนถึงตัวเต็มวัย จึงค่อยมีลักษณะเหมือนพ่อแม่ เช่นกบ ส่วนสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีวัฏจักรชีวิตสี่ระยะ ได้แก่ผีเสื้อ แมลงวัน เต่าทอง ต่อไปเป็นการสรุปเนื้อหาหน้า สี่สิบสี่ นะคะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว สองระยะ ได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เช่น สุนัข แมว ถ้าเป็นสัตว์น้ำ ก็อย่างเช่นวาฬ โลมา แมวน้ำ ปลาบางชนิด เช่นปลาเข็ม สุดท้ายนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถพบปะได้ในห้องเรียน แต่ครูก็หวังเสมอว่านักเรียนจะมีอุปนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียน ศึกษาหาความรู้ให้ถึงที่สุดนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบคาบวิชานี้แล้ว นักเรียนจะมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี ดังนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครูที่ให้แรงสนับสนุนในการจัดทำคลิปนี้ และขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้าร่วมการทำกิจกรรมในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ